ชีวิตเมียฝรั่งมาอยู่ได้สามปี หอบลูกมาสองคน ตอนจีบอยู่กับฝรั่งเมืองไทยอยู่สองปีนะเขาส่งเงินให้เป็นอย่างดี ใช้หนี้ใช้สินให้ หอบลูกมาอยู่ด้วยหลังจากแต่งงานเนาะนี่สามปีผ่านพ้นมา ณขณะนี้เรียนจบฝรั่งหางานให้ทำนะคะก็คือทำงานทำความสะอาดเนาะในคนรู้จักนะคะในบริษัทเอ่อการทำความสะอาดนี่แหละเนาะแล้วรู้สึกแย่ ยายคำถามว่าแบบเนี้ยนะหนูรู้สึกผิดหวัง ว่าวันเนี้ยทำไมเขาผลักดันให้หนูทำงานเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มแล้วเธอก็เรียนจบแล้วเธอควรทำงานตัวเองและเธอก็จะได้ส่งทางบ้านของตัวเองนะเพราะว่ายังมีแม่เนาะยังมีแม่ที่ส่งเสียอยู่นะถึงแม้ไม่หนักแต่บางทีก็จะมีช็อตเวลาป่วยเจ็บป่วยนะอันนี้คือความคิดของฝรั่งในความรู้สึกเราเสียใจ เวลาอยู่เมืองไทยก็ยังส่งให้ใช้หนี้ให้ก้อนแล้วอยู่ด้วยกันสามปีเขาก็ส่งบ้านให้แต่วันนี้เราเขาผลักดันให้เราทำงานนะเรารู้สึกว่าเขาหมดรักเราแล้วเหรอหนูตื่นตื่นตื่นสามปีที่อยู่กับเขาเนี่ยไม่ได้เช็คเลยเหรอสภาพเงินเขาเป็นยังไงเออเออการกระทำของเขาเป็นยังไงเขาจะเลี้ยงลูกเราอีกสองคนตัวเราด้วยนะภาระตกอยู่กับเขาแถมส่งเมืองไทยเนาะเออแรงเขาไหวไหมอายุเขาเท่าไหร่มีเงินในบัญชีอยากรู้ไหมเงินเดือนเขามีเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ที่หมุนเข้ามาอยากรู้เรื่องเขาไหมนะอยากเห็นอกเห็นใจถามไถ่เขาบ้างไหมหรือเพียงแค่อยากเอ่อได้อย่างเดียวเป็นดีพอไม่ได้ขึ้นมารู้สึกผิดหวังนะอย่าเพิ่งผิดหวังชีวิตความเป็นจริงของจริงนะเขาแต่งงานเอาเรามาลงทุนกับเรามากมายนะวันนี้เขาอยากให้เราทำงานแล้วรับผิดชอบของตัวเองไปในวันข้างหน้าน่ะมันเป็นข้อดีออกไปทำโลดงานน่ะออกไปทำเราไม่รู้อนาคตชีวิตข้างหน้าจะอยู่กับเขารอดไม่รอดนะลูกเราตั้งสองคนอย่าลืมว่าลูกเราแต่งงานมาเราอยู่เข้าบ้านเขาสมมติเนาะเราชีวิตไม่รอดงานมันจะการันตีตัวเองและปกป้องลูกเรานะไม่ใช่ว่าเลิกกันกับเราในในวันข้างหน้านะเขาจะเอาลูกเรานะลูกเออนะลูก <laughs> นะเขาไม่เอาหรอกลูกเรามันคือลูกติดของเราอันนี้คิดเผื่อไว้เพราะฉะนั้นการทำงานบอกเลยว่ามันคือโอกาสที่เราจะยืนได้ด้วยขาของตัวเองนะมันเหนื่อยแหละการทำงานน่ะเออมันไม่มีสบายหรอกแต่มันจะเป็นความภาคภูมิใจเดี๋ยวได้ออกไปทำเถอะออกไปเถอะเขาไม่ได้แย่ นะเขา plan ให้เราจนเรียนจบเขาไม่ได้เข็นนะเขายังรับผิดชอบทางเมืองไทยเขาเปิดใจขนาดนี้เราล่ะจะมีหัวใจน้ำใจกับเขามากขนาดไหนไม่ใช่เราจะมายึดมั่นคำสัญญาว่าเธอรักฉันเธอรับผิดชอบฉันและลูกฉันได้เธอต้องเลี้ยงฉันและลูกฉันไปตลอดชีพและเธอก็ต้องรับผิดชอบทางเมืองไทยความคิดแบบนี้นะเออบอกเลยว่ามันไม่จีรังยั่งยืนมันเป็นไปไม่ได้เขาก็มีหัวใจอืมเขาทำงานเพียงคนเดียวจะต้องมานั่งรับผิดชอบเราแล้วก็ครอบครัวของเราเนี่ยให้คิดถึงหัวอกเขาหัวอกเราถึงแม้คนรวยเขาก็ไม่ทำนะทุกคนเพื่อตลอดชีพหรือตลอดไปกับการมีเราเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยอืมมีเมียคนเดียวก็ถือว่าโอเคนะผัวเมียเออแต่เนี่ยลูกล่ะแต่เนี่ยพี่น้องล่ะอ่ะปัญหาช็อตล่ะไปเมืองไทยล่ะดีออกถ้าได้ทำงานน่ะ จะได้มีเงินเป็นของตัวเอง สามปีนี่บอกเลยว่ายังไม่ได้สัญชาตินี่เรียนจบแล้วตั้งใจสอบเอาสัญชาตินะคะเออเพราะลูกเราก็จะได้เป็นสัญชาติไปตามแม่อืมณขณะนี้พอลูกมาพร้อมแม่เนี่ยยายจ๋าก็ยังเชื่อว่าเด็กก็ยังทำวีซ่าติดตามแม่อยู่ใช่ไหมอันเนี้ยยายจ๋าไม่เข้าใจเนาะอ่าแม่แม่ที่เอาลูกมาพร้อมอ่ะเริ่มต้นลูกถือสัญชาติอะไรอ่ะมาแชร์เพิ่มให้กับยายจ๋าด้วยนะคะสำหรับยายจ๋าเนี่ยยายจ๋ามาอยู่นี่สามปีแล้วพอยายจ๋าบอกว่าเออสามีบอกว่าเราไปเอาลูกมาอยู่ด้วยได้ในปีที่สามนะผ่านสามปีไปสามีบอกว่าอ่ะเธอไปขอสัญชาติก่อนพอเธอได้สัญชาติปั๊บนะคะลูกก็จะตามเอ่อได้สัญชาติไปกับแม่กับลูกเลยอย่างง่ายได้อัตโนมัตินะคะแต่ลูกที่มาพร้อมแม่ต่างคนต่างยังไม่ได้สัญชาติเนี่ยจะยังไงอันนี้ยายจ๋าขอความรู้เพิ่มนะคะทุกคนข้อนี้จริงๆพูดถึงเรื่องนี้เราคุยกันมาเยอะอยู่นะแต่ในมุมแม่ได้ก่อนลูกจะตามอัตโนมัติแต่ถ้าลูกมาแบบเด็กๆลูกจะได้เลยไหมอืม อันนี้ขอความรู้เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องคิดเผื่อด้วย ในชีวิตข้างหน้าเราต้องคิดเผื่อด้วยคิดแพลนด้วยมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนมันไม่มีอะไรแน่นอนเงินในกระเป๋าผัวคือของผัวถ้ามันอยู่ในมันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเรานับไม่ได้อืมเรานับแค่เพียงเขาให้ใช้ที่มันเข้ามือเราหรือส่งไปให้แม่เราแค่นั้นนะอย่าลืมนี่คือความเป็นจริงเอามาตั้งสติตื่นเขาไม่ได้แย่อืมถ้ายิ่งเขาผลักดันให้เรายืนอยู่ได้ณที่นี้นะอย่าลืมว่าเราจะต้องเป็นเสาหลักของลูกสองคนที่เอามานะจะยึดให้เขาเป็นหลักของเราก็บุญวาสนาถ้าเรารักษาไว้ได้ในวันข้างหน้าก็ขอบคุณเขาแต่ถ้าวันข้างหน้าชีวิตคู่อยู่ไม่รอดแม่จะต้องเป็นหลักใหญ่ให้กับลูกอย่าลืมข้อนี้นะยายก็เอาความเป็นจริงอย่ามองแค่โลกสวยเราไม่ได้เดินอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์นะการที่ผัวฝรั่งกล้าที่จะเปิดใจออกมาพูดกับเรากับความรับผิดชอบ ที่เขาแบกรับให้กับเราในระยะเวลาตั้งแต่จีบมาแล้วก็แต่งงานมาสามปีแล้วก็เอาลูกเรามาสองคนแล้วเขาก็เติบโตขึ้นความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้นเสื้อผ้าหน้าแพรวัยรุ่นอยากได้นู่นนี่นั่นไปตกอยู่ที่เขาคนเดียวเราก็ต้องพินิจพิจารณาหนึ่งโชคดีเขาไม่มีลูกมาสอง เขารักลูกเรารับผิดชอบสามการที่เขาเปิดใจคุยหางานให้เราทำเพื่อเราจะได้มาเกื้อหนุนจุนเจือในส่วนภาระของตัวเองถือว่าผู้ชายคนนี้สุดยอดนะสี่ถ้าเกิดว่าวันข้างหน้าเนาะเออเรานะเขาอาจจะคุยเพื่อให้เราช่วยเหลือบ้างมันก็สมควร นะแต่เราก็ไม่ได้ทุ่มทั้งหมดถูกไหมมันเป็นการเปิดใจที่ดี ถ้าเขากล้าพูดกับเราในความเป็นจริงอย่าไปยึด คำพูดแรกนะฮะเออต้องมองการกระทำระหว่างที่อยู่กับเรามาในระยะห้าปีรวมทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานด้วยสาวเอ้ย นะ ตื่นตื่นตื่น ทำงานน่ะหนักจริงเหนื่อยจริงแต่เราจะภาคภูมิใจมากๆเลยว่าเรามีเงินเข้ากระเป๋าแล้วเราจะมีสวัสดิการยามเจ็บยามป่วยนู่นนี่นั่นเข้ามาแรกๆเราอาจจะคิดยากหน่อยหุ้ยฉันต้องทำงานเหรอทำงานทำความสะอาดล้างส้วมด้วยสิชีวิตฉันอยู่เมืองไทยฉันไม่เคยทำเลยนะณวันนี้ฉันรับไม่ได้ เจ้าหญิงเหรอถามจริง เอออันนี้ยายจ๋าตอบตรงๆเลยนะ อ่าตอนเนี้ยเราความคิดเป็นแบบนั้นอืมเราดูถูกงานแล้วนะ งานนี้บอกเลยว่า พอเราได้รับเงินเราจะภาคภูมิใจมาก คุณเคยทำงานอยู่เมืองไทยออฟฟิศเดือนเท่าไหร่นะมาตรฐานจบปริญญาตรีได้เดือนเท่าไหร่นะเออยังเปรียบเทียบเท่าทำงานทำความสะอาดล้างส้วมที่นี่ไม่ได้ เลยนะถ้าเปรียบเทียบนะฮะแต่เราก็ต้องมองเนาะว่าการที่เราได้มาอืมมันก็เป็นค่าใช้จ่ายเพราะที่นี่ค่าใช้จ่ายมันสูงอ่ะเรานึกถึงลูกลูกเราเริ่มโตเสื้อผ้าหน้าแพรเปลี่ยนแปลงไปเราจะยกให้เขาเพียงคนเดียวเหรอเราจะไม่ลุกขึ้นมา support ตรงนี้เลยเหรอเมืองไทยที่เราก็ยังได้ไปอย่างที่ต้องการแล้วมันเป็นเงินเขาเพียงคนเดียวแรงเงินเขาเราก็ต้องเรียนรู้อืมขอบคุณนะสามีมีเธอฉันโชคดีมากเลยฉันทำงานฉันจะช่วยเหลือเธอมันก็เป็นแรงกระตุ้นให้เขาภาคภูมิใจในตัวเองนะคะแต่บางทีเขาอาจจะไม่เอากับเราเลยก็ได้เขาอยากให้เรารับผิดชอบทางเมืองไทยเพราะเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวแม่เราก็แก่เฒ่าไปขึ้นทุกวันนะคะมันก็จะหนักไปเรื่อยถ้าเราทำเองเราก็จะได้อุ่นใจ เนาะ คิดไม่เด้ออย่าไปน้อยใจผู้ชายคนนี้ไม่ได้แย่เขาดีแล้ว คำว่าดีไม่ได้การันตีว่าเราจะอยู่กับเขารอดจนตราบที่ว่าเขาสิ้นหรือเราสิ้นเราไม่รู้ถึงวันพรุ่งนี้ถ้าเขาเลิกลาหรือทิ้งเรา เราจะต้องยืนอยู่ได้เพราะเราไม่ได้มาตัวคนเดียวลูกตั้งสองเออแม่แม่ลุกตื่น นะยืนเพื่อลูก และ ภาคไอ้สร้างความภาคภูมิใจให้กับสามีฝรั่งที่เอาเรามาด้วยนะยายฝากให้คิด